รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Road to 10 Fight 10 Presented by GS Battery ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปชมเบื้องหลังการเตรียมตัวของเหล่าซูเปอร์สตาร์ที่จะมาซ้อมกันแล้วก็มาต่อยกันจริง ๆ เลยนะคะ
ครับบอกได้เลยว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ให้กับวงการบันเทิง แล้วก็วงการมวย รวมถึงตัวผมเองที่มีโอกาสได้ไปนั่งดู
ค่ะ
บอกว่ามันทึ่งมากๆ นี่คือการชกจริง เจ็บจริง แล้วสำหรับนัดล่าสุดเลย โอ้โห
ค่ะ
เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมากน้อง
คือเอาง่ายๆนี่เราตกใจมากเลยนะ มันมีเสียงมอเตอร์ไซค์มาเยอะมาก
โอ้โห
ก็คือฮาร์เลย์แต่ละทีมนะคะเขาเอาฮาร์เลย์มาสู้กันทั้งทีมขาวแล้วก็ทีมดำแต่ละคนมีเหล่าเซเลบนะคะ
ใช่
มีคุณใบเตยอาสยาม
อื ม
มีคุณกายรัชชานนท์พาคุณฮารุมาโหเต็มเลยค่ะ
ครับ อะฮะ บรรยากาศการเชียร์ในครั้งล่าสุดต้องบอกว่ามันปลุกเร้ามันทำให้เกมการชกบนเวทีเนี่ยสนุกดุเดือดด้วย ยกแรกเนี่ยต้องบอกว่าดีเจแมนนี่เปิดเกมตามราคาคุยเลย ใช้ฝีมือเลยเดินลุยจนกระทั่งคุณเติ้ลเนี่ยไม่ทันตั้งตัว
อ๋อเห็นว่าล้มไปด้วยหนึ่งรอบ แต่ว่าเหมือนจะไม่ไหวกรรมการบอกว่าเอ้ยแป๊บหนึ่งพักก่อน
ใช่ ให้นับก่อน
แล้วก็คิดว่าจะไม่ไหวตั้งแต่ตอนนั้นนะ
แต่ว่าขึ้นมาด้วยหัวใจสุดท้ายก็โอเคระฆังมาช่วยในช่วงปลายยก
ค่ะ ผ่านไปหนึ่งยก
ผ่านไปหนึ่งยกสถานการณ์มันกดดันมากให้ทีมแบล็กต้องเปิดเกม
พี่เติ้ลทำได้ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเรายุติให้พี่เติ้ลออกอาวุธลองดูได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ลองต่อยดูเข้าใจไหม
พอเปิดยกที่2มาเนี่ยต้นยกเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าคุณเติ้ลเนี่ยพยายามเร่งช่วงประมาณ20วิ30วินาทีแรกซึ่งตรงนั้นมันเหนื่อยมากเพราะยกแรกเขาโดนน็อกดาวน์สติคงยังไม่กลับมาเข้าที่แล้วออกมาเร่งในยกที่2ทำให้ทางด้านดีเจแมนเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าทางเขาเลย
ค่ะ ได้
ดักบวกหมัดแล้วก็เขามีความเร็วแล้วมีความหนักก็ใส่ใส่ใส่จนกระทั่งอย่างที่เห็น
ก็เลยน็อกลงไปในยกที่2ค่ะ ตอนนี้คะแนนเป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๊บ
ก็ซึ่ง2แมตช์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ทีมไวท์
ค่ะ
ต้องบอกว่าปาดหน้าแซงแล้วครับ
โอ้
ขึ้นไปอยู่ที่4คะแนนแซงหน้าทีมแบล็กที่มีอยู่3คะแนน
ค่ะ
หลายคนสงสัยครับว่าเอ๊ะชนะเหมือนกันทำไม
เออทำไมถึงได้ เอ๊ะทำไมได้4
ถึงกระโดดขึ้นไปมี4คะแนนเนื่องจากว่าในแมตช์ที่ผ่านมาครับคุณเติ้ลธนพลเนี่ยทำน้ำหนักไม่ได้
ค่ะ
พี่แมนทีมไว้นะครับ น้ำหนัก 64.4 ถือว่าผ่านนะครับ ไม่เกินพิกัด ส่วนคุณเติ้ลธนพลครับ หนัก 72.3 แปลว่าเกินพิกัดที่เราตกลงกันไว้มา 3.3 กิโลกรัม
ทีนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ปัดคะแนนตัวนี้1คะแนนไปให้ทางด้านดีเจแมนเพราะว่ารูปร่างเสียเปรียบ
อ๋อ แล้ววันนี้นะคะเรามีนักชกคู่ต่อไปค่ะ ที่จะมาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวขอเชิญพี่เจสัญญังแล้วก็พี่หลุยพงษ์พันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับน้องโฟสสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
พี่ติ๊บสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
พี่เจสันนะครับผม
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันมาก่อนไหมคะ
จริงๆไม่เคยนะแต่ว่า
ยังไง จริงเหรอคะ
ผมได้มีโอกาสเจอพี่เจสันก่อนหน้านี้เจออะไรพี่เจสันน่ารักกับผมมากนะตอนแรกยอมรับว่าหนักใจครับเราไม่เคยมีความบาดหมางอะไรกันมาก่อนนะครับแล้วพี่เขาเป็นคนน่ารักเพียงแต่ว่าโอเค อันนี้คือสปิริตของนักกีฬาและผมก็เชื่อมั่นในสปิริตของพี่เจสันรวมถึงตัวเองด้วยว่าเราขึ้นไปเนี่ยต่อให้จะผลจะเป็นยังไงใครจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนเราก็จะไม่โกรธกันครับเพราะมันคือกีฬาครับ
โอ้อันนี้เยี่ยมมากนะ มี step การซ้อมยังไงบ้างคะทางของทั้งคู่เลย
ก็แน่นอนครับก็ฟิตเตรียมร่างกายนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะผมก็มองว่านักมวยมือใหม่เนี่ยสองสิ่งสำคัญมากกว่าทักษะก็คือเรื่องของแรงกับใจครับ
ค่ะ
เพราะว่าต่อให้เรามีทักษะที่ดีถ้าเรามีแรงที่ไม่ถ้าเราไม่เตรียมตัวมาดีอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีครับ
ถูกต้อง
เราก็ใหม่กันหมดนะผมว่าทุกคนเราก็ต้องมาเริ่ม basic กันหมดแหละเรื่องการของ step เท้าการตั้งการ์ดการป้องกันตัวใครมีเวลาเข้าซ้อมมากกว่ากันเราก็จะได้เขาเรียกว่า มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
พี่ติ๊บเป็นเซียนอะมีข้อแนะนำแบบเบาๆไหมสั้นๆเลย มันยังไง
คือ ถ้าจะแนะนำขออนุญาตแนะนำทั้งสองคนนะครับ
เบาๆเลย
คนที่ไม่เคยขึ้นเวทีลำดับแรกเลยขึ้นไป ตื่นเต้นแน่นอน ประหม่า การซ้อมมา2 เดือนเนี่ยซ้อมมาเต็มๆเนี่ยเผลอๆลืมหมดด้วยเพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิครับต้องมีสมาธิเวลาคู่ต่อสู้เดินเข้ามาโจมตีเราเราต้องมีสติ แล้วก็เรียกสิ่งต่างๆที่เราซ้อมมา2 เดือน3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนำมาใช้การป้องกันตัวป้องกันแบบไหนการโจมตีคู่ต่อสู้จะโจมตีจังหวะไหนนี่คือเคล็ดลับ
วันนี้กำลังคุยกันสนุกเลยเสียดายเวลาหมดแล้วว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อกับพี่เจแล้วก็
โอ้ ยเสียดายจัง
อ่า
พี่หลุยว่าเดี๋ยวเขามีวิธีการหรืออะไรยังไง แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการนี้ด้วยนะคะ Road to 10 Fight 10 Presented by GS Battery ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม 35 สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ